พีท ในชีวิตของเราที่เราจะต้องสะสมมันไว้กินในแบบว่า
ภพภูมิหน้า
เลยเราจะซื้อของเกลียดเชียวแนวนี้โอ้ย
อืมเป็นร้านที่ขายแบบ ทุกสรรพสิ่งเกี่ยวกับหอย เอาชีสสองชิ้น บาร์บีคิวสองชิ้น หม่าล่าสองชิ้น อันดับแรกก่อนที่จะเริ่มเนี่ยทำใครเขามาเที่ยวตลาดกลางคืนกันตอนสี่โมงเย็นไม่ทราบ อึ้งไปเลย
อึ้งไปเลย
อึ้งไปเลยทุกคนวันนี้คือ JODD FAIRS ตอนสี่โมงเย็นเราพาทุกคนมาที่ JODD FAIRS วันนี้
แต่
ขอเป็นแบบไม่ใช่ vlog นะ วันนี้คือรายการยกนิ้ว
ใช
เพราะอะไรเพราะเรายก
่
CondoNewb ทั้งกองวันนี้ทั้งทีมมาเที่ยวที่นี่กันอ่ะมีใครบ้าง อันดับแรกก็คือมีอ่ะมีเราละหนึ่งพี่พีท
รู้จักเรายัง
ด้านหลังคืนนี้นี้เป็นคอนเทนต์อีกคนนึงเลยก็น้องปลายจ้า ใครติดตาม TikTok ของเราก็จะเห็นหน้าน้องปลายอยู่เป็นประจำอ่ะวันนี้คอนเทนต์ก็คือ
TikToker
JODD FAIRS สี่โมงเย็นตามฉบับมนุษย์เงินเดือนที่ไม่ชอบคนเยอะ
ใช่ เพราะว่าเดี๋ยว JODD FAIRS มันมันมันเป็นเหมือนแบบเป็นตลาดอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
อืมอืมถูกต้อง
น่ามามีร้านเยอะแยะร้านขายเสื้อผ้าต่าง
ถูกต้อง ที่ ถูกต้องมีคนเขาบอกว่านี่ที่นี่คือตลาดรถไฟเฟสสอง
ๆอ่า
อ่ะเดี๋ยวมาดูก่อนว่ามันใช่ไหมเมื่อกี้ลองเดินดูแล้วก็เอ๊ะ
ดูก่อนจะ feel นั้นไหม
ก็มีหลายร้านที่ที่แบบว่าเหมือนกับย้ายมาที่นี่ด้วย และทำเลคือดีมากนี่
อ๋อ ใช่
ทำเลคืออยู่หลังตึก จี ทาวเวอร์ ทุกคน
ถูกต้อง
คือ happy อยู่กลาง New ซี บี ดีพระรามเก้าเลย
เดินทางเดินทางมาง่ายมาก
ถูกต้องอ่ะเดี๋ยวไปดูกันวันนี้เนี่ยร้านอาหารที่เราจะไปทั้งสี่ร้าน เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีร้านอะไรบ้างไปจ้า
สี่ร้านเด็ด
ซึ่งจริงๆบอกก่อนเลยว่าตรงบริเวณที่เรามาอยู่กันเนี่ยมันเป็นเหมือนกับบริเวณที่เป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยเนาะก็คือมันจะมีแบบมีรถมีอะไรให้ถ่าย มีวงมีวิวให้ดูต่างๆ เอาจริงๆมันชิลนะ ตอนเนี้ยตอนเย็นๆที่แสงกำลังแบบโพเพลเนี่ย
อืม
อันนี้ก็คือเริ่มเลยเหรอ
เริ่มเลย
เริ่มเลยเธอกินอะไรอันนี้
นี่คือนมหมีปั่น
เออน่ารักร้านนี้ ร้านนี้อยู่ตรงกลางในทำเลที่ดี และที่นี่คือร้านนี้เพราะอะไร เพราะว่าเพลงดีมาก
เพลงไป
แล้วเห็นนะ คนที่แบบชอบเข้ามาแอลเอิร์นที่พีทในคลิปอ่ะ คนที่มาคอมเมนต์นะคุณพีทน่ารักอย่างนู้นอย่างนี้ฉันเห็นนะ
ก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ
เออแต่เขารู้ไหมว่าจริงๆแล้วคนตอบคอมเมนต์น่ะคือเราเอง เราต้องแก้หนึ่งความเข้าใจผิดเกี่ยวกับ CondoNewb ก่อนนะ
อ่าเดี๋ยวจะมีคลิปเดี๋ยวจะมีคลิปปะ
<laughs> ความเข้าใจผิด
ข่าวดังประจำวงการบันเทิง
ความเข้าใจผิด เออระหว่างรอชานมไข่มุกเดี๋ยวก็คือเล่าให้ฟังว่ามีคนเข้าใจผิดว่าเราสองคนเป็นแฟนกัน
เดี๋ยวจะมีคลิปปะ อ๋อ
จริงๆไม่ใช่เราคือแม่ลูกกันถูกไหม
<laughs>
<laughs> ซึ่งเมื่อกี้เราบอกว่าเราจะพาไปสี่ร้านเด็ดใช่ไหมเสื้อเนี้ยไม่เกี่ยวนะ <laughs> หิวเฉยๆหิว
อันนี้คือหิวจริง ไม่
เริ่มแล้ว
เฉยๆอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเรา
จกตาเริ่มเลยเริ่มเลย
ลูกชิ้นทอดหนึ่ง
เริ่มเลยของจริงมาแล้วจ้า ฉันบอกคนดูไปว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มตาม list สี่ร้านที่เราหามาซึ่งร้านนี้ก็ไม่ใช่
เอ็กซ์ แอลครับ
แต่ว่านางก็คือเริ่มแล้ว คือมันเป็นกองมันเหมือนเป็นแบบกองซ้ำอะกองที่
ใช่
YouTube TikTok Facebook คือทุกคนก็คือเอากล้องไปจุ่มอยู่ที่อาหาร อุ้ยน่ากินเนาะขอกินก่อนนะ
แล้วนี่
ทรมานเนอะเหมือนเรามายืนทรมานตัวเองตรงนี้อะ
ลูกชิ้นยืนกินมากเฮ้ยแล้วก็มี
เนี่ยลูกชิ้นยืนกิน
ลูกชิ้นยืนกินเหรอ
เราลืมไปเลยว่าเรามี ลูกชิ้นยืนกินที่ต้องไปเยือน
ใช่ทุกคนแล้วเกิดทุกคนสับสนว่าเอ้ยสี่ร้านที่แนะนำอ่ะเริ่มจากชาไข่มุกเหรอเอ้ยเริ่มจากน้ำปั่นเหรอลูกชิ้นเหรอไม่ใช่นะนี่คือยังไม่เริ่มนะนี่คือแค่
อันนี้คือรอบพีริม
เออ prelim เบี้ยบ้ารายทางเฉยๆเนาะมาทุกคนอันนี้คือเป็นร้านและให้เราเลือกมาจริงๆแล้วน้องปายเลือกมาอันนี้คือร้านชื่อว่า
จีนมั้ง
Love to Grill ถูกไหม
ใช
ข้างในเป็นอะไรจ๊ะ
่ ข้างในก็จะคือมีแบบโคขุนย่างสันคอย่าง
สันคอเนื้อเป็นเนื้อด้วยนะ
ใช่
อ่าใส่เนื้อ lover ไหมคนเนี้ย
ไม่กินเนื้อ
เอาพี่ไม่กินเนื้อเราจะกินให้พีทเองเนาะโอ้ตายแล้วเอาไปเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะสั่งอะไร
เออได้ได้ โอเคค่ะ
พี่พีท เข้าใจผิดคือเขามีอย่างอื่นนอกจากเนื้อด้วย
ใช่มีหมูมีไก่มีเนื้อ
งั้นท่านเธอสั่งเลยเอาเลย ร้านที่สองร้านชื่อว่าไก่จ๊วบ
ไก่จ๊วบ
ชอบชื่อมาก
คือฟังชื่อปุ๊บอะเหมือนแบบกินจนแบบเหมือนหลุดแล้วอะ
จวบจับ <laughs> จวบจับใช่ไหม
หลุดเออ อยู่ในโต๊ะจ้าบอะ
คือเหมือนกับถ้าได้ดูเมื่อกี้เขาเป็นไก่ไม่มีกระดูกทุกคนอ่ะก็เดี๋ยวเราไปซื้อกันแล้วก็เดี๋ยวเมื่อกี้คือเราสั่งร้าน I Love to Grill ไว้แล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาซื้อไก่จ๊วบแล้วเดี๋ยวก็ไปนั่งกินกันจ้าเอาชีสสองชิ้นบาร์บีคิวสอง
ใช่
มุ่งมั่นที่จะมา
ชิ้นฉันดูหิวมาก ฉันมาเพื่อสิ่งนี้ฉันมาเพื่อสิ่ง
อ่านี่คือร้านที่เป็น
โอ
นี้
อ่าเดี๋ยว้เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเนี่ย
มาเพื่อสิ่งนี้
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับเกียรติเชียวเรื่องนี้
อืม จวบไหม
จวบไหมจวบไหม
อ่ะจวบ
เอานึกว่าจะป้อนเอามา
ไม่ป้อนกินเองเดี๋ยว recap ก่อนเมื่อกี้เราไปกี่ร้านแล้วเราไปเริ่มตั้งแต่น้ำของนี้ซึ่งไม่ใช่ร้านที่เราเลือกมาลูกชิ้นของพี่พีทก็ไม่ใช่ที่เราเลือกมา
ใช่ ใช่
แล้วเราก็ไปร้านเนื้อซึ่งเราเลือกมาร้านนึงนะน่ากินมากเดี๋ยวรอไปเอาเดี๋ยวจะไปเอาแล้วแล้วก็มีไก่ตัวปนี้ซึ่งอร่อยมากอ่ะเดี๋ยวต่อไปมีร้านอะไรอีกนะน้องไป
อร่อย จะพาไปกินปลาหมึกปังปอน
อ่าปลาหมึกปังปอนอ่ะเดี๋ยวเราไปกันมาแล้วทุกคนความชามความข้าวเหนียวแล้วก็แจ่วโอ้ยเดี๋ยวต้องหาที่นั่งกินแล้วไปนั่งกินแหละแต่มันอยู่บนมือแล้วมัน
ใช่
นางอดรนทนไม่ได้
ทนไม่ไหวอ่ะ
และกลิ่นมันโชยอ่ะ
กลิ่นมันโชยแล้วคือแบบ
อันนี้เราสั่งมาก็จะมีทั้งเนื้อแล้วก็มีไก่
อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเนาะ
งานดี
ใช่คอหมู
งาน เป็นไงมันฉ่ำมากเลย
แล้วเพลงลิซ่าคือเบื้องหลัง อืม I can see the drop อธิบายซิอันนี้คือร้านอะไรทำไมถึงต้องแวะก่อนปลาหมึกของฉัน
เพราะอะไรนะหรอ
คุยกับน้องปาย
เพราะอะไรนะหรอ
ไปก็คือโยนมาถามพี่นี่
เพราะอะไรเหรอ
เพราะอะไรนะดอกนี้
มันก็ให้เห็นดีไซน์ที่มันสดใสแล้วสรุปมันก็คือร้านคล้ายๆวัฟเฟิลเป็นวัฟเฟิลที่มีสไตล์ที่แบบว่า
มินิมอล
เก๋อะ
อ่าโอเค
แล้วก็จุดเด่นของร้านก็คือนางใช้ใบเตยใดๆอ่านะก็
อ๋อโอเค
หอมใบเตย
ฉะนั้นนี่คือมีศักดิ์และสิทธิ์ที่ทัดเทียมที่แบบแวะก่อนปลาหมึกกันได้ใช่ไหม
จริงๆได้ทดแทนได้อะไร
ได้
โอเค
เงี้ยเขียวๆเหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ปลาหมึกไม่เขียว
ออกก็ก็
อันนั้นอันนั้นเน่า
ปลาหมึกมันเขียวยังไงเอ่ยคุณพีตอบคำถามนี้นิดนึง คือน้ำจิ้มหรือเปล่าที่มันเป็นอย่างนั้น
ใช่น้ำจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือเปล่าหรือว่ามันติดสาหร่ายขึ้นมา
มีเรื่องจะสารภาพเรื่องหนึ่งด้วยเมื่อกี้นี้บอกว่าร้านวาฟเฟิลชื่อร้านแก้วหวาน
อ่าคือเมื่อเรายืน เมื่อเรายืนรอไปพักหนึ่งอะ แก้วหวานแต่ว่าเมื่อกี้เรายืนอ่านไปอ่านมาก็ค้นพบว่านางคือ ร้านเขียวหวานหนึ่งคือเขินเลยกู
ซึ่งไม่ใช่แก้วหวาน
อ่าแก้วหวาน
และเธอพูดดังมากหน้าร้านของเขา
ก็คือ
คืออะไรเอ่ยเป็น
มันคือวอฟเฟิลปะ
ชื่อร้านแก้วหวาน
ร้าน
แก้วหวาน แก้วหวาน แก้วหวาน
อุ้ยมาพอดีเลย
เอ้ย เค ไอ อี อุ้ยซึ่งสวยงามน้องมีความสวยงามมากอ๋อดูดูดูสมมงสมมง
เออ ซุป อ่ะ
สมกับที่เรารอคอย
กองนั้นมันเกินไปไหมคือเอาโทรศัพท์ขึ้นมาบังกล้องกองนี้เลยอ่ะ
เจาะ เจาะกว่านี้อีกนิดนึงมึงก็ไปกินได้แล้ว
เออดูดิ
โอเคแล้วนี่เรากำลังจะไปตามหาปลาหมึก
กองนั้นน่าเกลียดมากเลยอะค่ะทุกคน
เดี๋ยวไปร้านไหนต่อนะ
คือ ร้านปลาหมึกแต่ว่าเนี่ยเราเพิ่งค้นพบว่าหลักการในการเลือกเข้าร้านของเราอะก็คือว่าร้านไหนเปิดเพลงดีเราก็เข้าร้านนั้น
อ่า
<laughs> คือเราไม่
คนต่อแถวเยอะมาก
เราเป็นคิวที่สี่หมื่น
คนต่อแถวเยอะมากเราเออเราเป็นคิวที่สี่หมื่นสามพันอ่ะร
คิวที่สี่หมื่น
โอ้โห
อก่อน เอาไหมอันนี้ซื้อไหม
ซื้ออ่ะมันดีอ่ะ
ซื้อเถอะ คือการมาถ่ายเทปนี้ทำให้เรารู้ว่าเราแก่แล้ว เพราะว่าเราเดินแค่ชั่วโมงเดียวอะคือเราเหนื่อยมากแล้วพี่พีทตอนนี้คือตอนแรกเรากะว่าเราจะพาทุกคนมาดูพวกร้านที่เป็นสตรีทฟู้ดที่ซื้อและเดินกิน่ได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วว่าหัวเข่าเรามันก็ร้องร้องเรียกว่า
ใช ใช่ มัน กรอกแกรกเหรอ
นั่งพักเถอะเราก็เลยมาอยู่กันที่ร้านเล้งซึ่งร้านเล้งแซ่บร้านเนี้ยก็เป็นร้านที่เราอะหาข้อมูลไว้ว่าจะมาอยู่แล้วด้วยซึ่งเราจะสั่งไปก็คือเป็นเล้งยำแซลมอนหมูทอดน้ำปลาใดๆเอิงเอยถูกไหมซึ่งเมื่อกี้เราไปสั่งปลาหมึกร้านปังปอนไว้
เออ ใช่ ใช่ อ่า เออ เฮ้ยปลาหมึกมันน่ากินมาก
น่ากินมากแต่ทำไม
แล้วคนต่อแถวเยอะมากไง
แก๊สหมด
เอาเหรอ
ใช่เราก็เลยมานั่งรอที่ร้านเล้งเดี๋ยวเดินกลับไปเอาให้อ่านก็สรุปกันนะวันนี้เนี่ยที่เรามาตะลุยพาทุกคนมาดูคือเรามาตั้งแต่ประมาณสักสี่โมงครึ่งเลยร้านก็เริ่มเปิดกันแล้ว
อ๋อโอเค ใช่ ใช่แล้วคนแบบคนมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่กำลังดี
ก็คือมาถึงคน ใช่คนยังน้อยร้านเริ่มเปิดแล้วกำลังดีเลยเราก็ได้ทำการซื้อร้านเขาเรียกว่าร้านอะไรนะร้านนี้แรกคือ
อันนี้เนื้อเนื้อย่าง
Love to Grill อ่าเป็นเนื้อย่างหมูย่างไก่ย่างที่แบบ
อ่าใช่จำชื่อได้ด้วยอ่ะ
ที่แบบเขาเรียกว่าฉ่ำ
ใช่
ฉ่ำมากใช่
ฉ่ำมากอร่อยมากไก่จ๊วบไก่จ๊วบ
อีกอีกร้านนึงเป็นไก่จ๊วบซึ่งไก่จ๊วบคือแบบจ๊วบจับหนุบหนับมากเวอร์ไก่จ๊วบนี่ดีจริงใช่ไก่จ๊วบนี่ดีมากร้านที่สามก่อนไปปลาหมึกเราแวะวาฟเฟิล
ใช่ดูดนิ้วอ่ะ วาฟเฟิล
วาฟเฟิลซึ่งก็เป็นร้านดังเหมือนกันเป็นวาฟเฟิลที่ชื่อว่าเขียวหวานไม่ใช่แก้วหวานนะจ๊ะ
ใช่ แก้วหวานมาจากไหนก่อน
ร้านแก้วหวานพิมพ์ก็คืออะไรซาซ่าเหรอ
ซาซ่า
ไม่ใช่และหลังจากนั้นเราก็ไปที่ร้านปลาหมึกชื่อปังปอนกันเดี๋ยวจะ insert ให้ดูว่าเป็นอย่างไรแต่ว่าน่ากินมากแล้วก็เราก็ได้อันนี้มาด้วยทุกคน เป็นร้านที่ขายแบบ ทุกสรรพสิ่งเกี่ยวกับหอย
นี่นี่เกือบแบบเกือบ
ไม่ใช่
เกือบโดน
นี่เป็นไฮดรอลิกของของกล่องที่ร้านซึ่งดีมากอ่า
หอยหวาน
ดีมากแล้วก็ร้านสุดท้ายคือร้านเล้งร้านนี้เดี๋ยว insert ภาพส่งท้ายให้ดูก่อนปิดคลิปอ่ะไหนพูดถึงทำเลพระรามเก้าหน่อยสิว่าตรงนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ทำเลพระรามเก้าเป็นทำเลที่เขาเรียกว่าเป็น New ซี บี ดี มันรวบรวมทั้งห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่เนาะตึกออฟฟิศต่างๆแล้วก็การ
คอนโดพระรามเก้า
คอนโดพระรามเก้า
เนื่องจากว่าการเดินทางคือ
อาร์ MRT พระรามเก้าได้โน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ต้อง รู้สึกว่าเรือด่วนมาลงที่ตรงอโศกแล้วก็นั่งวินมาตรงนี้ก็ได้เหมือนกันทุกคนจ๊อดแฟร์คือทำเลดีม
ใช่ ใช่
หลังเซ็นทรัลพระรามเก้าทำยังไงได้ให้มันถึงเซ็นทรัลพระรามเก้าก่อนนะเดินมาข้างหลังคือเจอตลาดเลย
จริง
เออ
มาง่ายมาก
แล้วก็คนที่บอกว่าเอ๊ะมันคือตลาดรถไฟชุบตัวหรือเปล่าใช่ <laughs> หลายๆร้านคล้ายกันแต่ว่าเขาทำการแบบเหมือนกับ
ใช่
reboot ตัวเองเพิ่มมากขึ้นอ่ะทำให้มันมีความ
ใช่
fresh มากขึ้นก็อยากให้ลองมากันดู
แล้วอีกประเด็นคือร้านเยอะแล้วเนี่ยแล้วก็ถูกมากไม้เนี่ยไม้ละสิบบาทนะ
สิบบาทสิบบาทใช่ราคาดี
สิบ ใช่
ทุกคนที่อยู่กลางพระรามเก้านะสิบบาทสิบบาทยี่สิบบาทอันเนี้ยร้อยยี่สิบสี่สิบอะไรอย่างเงี้ยเลิศ
แล้วเราแบบอยากกินนิดๆหน่อยๆแต่แบบหลากหลายอ่ะ
ถูกต้องก็คือได้แล้วก็อันนี้นะมัดลมจะไม่บอกว่ายี่ห้ออะไรแต่ว่าเออถ้าเกิดว่าถ้าเกิดอยากซื้อก็เออก็เข้าได้
ใช่ <laughs> เออ
กินให้ดูซะหน่อยเออ
เออไอดูซะหน่อย สดชื่นไหมล่ะแต่ดูซิ
พอแล้วเทปเนี้ยทุกคนก็คือพามาดูเนาะอ่ะก็
ใช่
เดี๋ยว vlog คลิปหน้าเราจะยกนิ้วยก CondoNewb ไปที่ไหนกันต่อก็อ่ะเดี๋ยวรอติดตามในช่อง CondoNewb ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเฮ้ยเหนื่อยให้กับ YouTube Channel CondoNewb ของเราด้วยนะจ๊ะอ่ะคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกัน
แจ้งเตือนด้วย ยกนิ้วเลย